สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ NEW KTM RC390 นะครับผม คันนี้นะครับก็จะเป็นรถสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 390 ซีซี สูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับผม เรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ ในส่วนของไฟนะครับจะมาพร้อมกับไฟ LED รอบคันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะโฉบเฉี่ยวนะครับ เล่นมุมนะครับ เล่นเหลี่ยมนะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตเร้าใจเลยนะครับผม ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟ LED อยู่ติดกับชิวหน้าแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นไฟ LED เช่นกันนะครับ จะอยู่ข้างชิวแบบนี้นะครับ ให้ความสวยงามลงตัวเลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟ LED เช่นกันนะครับ เรามาดูในส่วนของแฟริงด้านข้างกันบ้างนะครับ ในการออกแบบแฟริงนะครับ ผมว่าดูเร้าใจเลยนะครับ มีการเล่นเส้นสายนะครับ แล้วก็มีการเซาะร่องนะครับ ให้ความสวยงามเลยนะครับผม ในส่วนของแฟริงด้านท้ายนะครับ ก็จะแหลมแบบนี้เลยนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตเร้าใจเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้ากันนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับโช้คอัพ upside down นะครับ ในส่วนของระบบเบรกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกเดี่ยวนะครับ ปั๊มเบรกแบบ 4 pot นะครับผม ขาจับแบบ radial mount นะครับ ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับ ในส่วนของระบบเบรกด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกเดี่ยวนะครับ ปั๊มเบรกแบบ pot เดียวนะครับผม ดูรวมๆแล้วเท่ไม่เบาเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของสีสันกันบ้างนะครับสำหรับ New KTM RC390 นะครับ จะมาพร้อม 2 สีสันนะครับ สีแรกก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับสำหรับสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีสีส้มนะครับ เข้ามาแจมด้วยนะครับผม ในส่วนของเฟรมนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับ ให้ความเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผม สีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับ สีส้มก็จะส้มทั้งคันเลยนะครับ ในส่วนของเฟรมนะครับ เฟรมด้านหน้านะครับ จะให้มาเป็นสีส้มนะครับ ส่วนเฟรมด้านท้ายนะครับ ก็จะให้มาเป็นสีดำนะครับผม สวยทั้งสองสีเลยนะครับสำหรับราคาวางจำหน่ายนะครับ จะอยู่ที่ 239,800 บาท ตอนนี้จะมีงานมอเตอร์เอ็กโปนะครับ ส่งท้ายปีนะครับ ก็จะมี gift voucher นะครับ มีในส่วนของของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมเรามาดูในส่วนของฟีเจอร์แล้วก็เทคโนโลยีของตัวรถกันนะครับ ในส่วนของโครงตัวถังนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับเฟรมน้ำหนักเบาพิเศษนะครับ ให้ความสวยงามแล้วก็ให้ความทนทานด้วยเช่นกันนะครับผม ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับโช้คอัพ upside down นะครับ ซึ่งซับแรงสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในส่วนของโช้คหน้านะครับ คันนี้จะเป็นโช้ค WP Apex นะครับผมขนาด 43 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเป็นโช้คขนาดใหญ่เลยนะครับสำหรับโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับ เป็นของ WP Apex เช่นกันนะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมาพร้อมกับดิสเบรกเดี่ยวนะครับ ปั๊มเบรกแบบ 4 pot นะครับผม ขาจับแบบ Radial Mount นะครับในส่วนของล้อนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาแล้วก็ออกแบบใหม่นะครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ขนาดตามจริงจะอยู่ที่ 373 ซีซีนะครับ สูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม ในส่วนของสมรรถนะนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับกรองอากาศขนาดใหญ่เลยนะครับในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Traction Control นะครับ คันเร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Quick Shifter นะครับผมสำหรับ Quick Shifter นะครับ เพื่อนๆก็ต้องซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับ ในส่วนของฝาสูบนะครับ คันนี้ก็จะเป็นฝาสูบที่เคลือบคาร์บอนนะครับ แบบแข็งเป็นพิเศษนะครับผม สำหรับท่อไอเสียนะครับ คันนี้ก็ถูกถอดแบบมาจาก MotoGP RC16 เลยนะครับผม คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ slipper clutch ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือกำคลัตช์ให้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วยในการเข้าเกียร์ที่ง่ายดายด้วยเช่นกันนะครับผม ในส่วนของหม้อน้ำนะครับ คันนี้ก็จะ พัฒนาปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นนะครับผม เรามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอสี TFT นะครับผม ในส่วนของเทคโนโลยีก็จะมีในส่วนของ MTC Spin Adjuster ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราเอียงรถนะครับ ในส่วนของกล่องนะครับ IMU ก็จะจับได้นะครับ ก็ทำให้ เครื่องยนต์นะครับ ประสานไปกับผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีของทาง KTM เลยนะครับ ในส่วนของระบบเบรก ABS นะครับ คันนี้ก็จะติดรถมาเป็นมาตรฐานเลยนะครับ ในส่วนของระบบ ABS นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของบุคคลเลยนะครับ ในส่วนของ Quick Shifter นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ต้องซื้อเสริมเอานั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวถังแล้วก็กราฟิกดีไซน์กันนะครับผม ในส่วนของตัวถังนะครับ คันนี้ก็จะออกแบบดีไซน์ให้มีเหลี่ยมนะครับ ซึ่งให้ความเท่นะครับ ผสมผสานกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของรถนะครับจะถูกออกแบบนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถแข่งเลยนะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะครับ จะจุน้ำมันอยู่ที่ 13.7 ลิตรนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่เลยนะครับผม ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะดีไซน์ใหม่นะครับ ให้เข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของท่าทางการขับขี่นะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถแข่งเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของแฮนด์บาร์กันนะครับ คันนี้จะเป็นแฮนด์บาร์แบบ clip-on นะครับ ได้รับการออกแบบมาจากสนามแข่งเลยนะครับ สำหรับเบาะนะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะรูปทรงใหม่นะครับ ให้ความสวยงามแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวเลยนะครับ ในส่วนของการจัดวางการดีไซน์ของตัวรถนะครับ ก็คือทำให้ผู้ขับขี่นะครับ ขี่ง่ายนั่นเองนะครับ สำหรับที่พักเท้าก็ออกแบบใหม่นะครับ ในส่วนของคันเหยียบนะครับ ก็สามารถพับได้นะครับผม ก็เพื่อเวลารถล้มนะครับ ก็จะช่วยในส่วนของคันเหยียบไม่ให้หักหรืองอนะครับ เรามาดูในส่วนของสเปคกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ มีแรงบิดอยู่ที่ 37 นิวตันเมตรนะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะมีขนาดตามจริงอยู่ที่ 373 ซีซี สูบเดียวนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับผม ในส่วนของกำลังของเครื่องยนต์สูงสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 32 กิโลวัตต์นะครับ ประมาณ 43 แรงม้านะครับผม ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะอยู่ที่ 3.46 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ความจุของถังน้ำมันนะครับ จะอยู่ที่ 13.7 ลิตรนะครับผม ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็จะมี ABS มาเป็นมาตรฐานเลยนะครับ ในส่วนของระบบเบรกด้านหน้านะครับ จะเป็นดิสเบรกเดี่ยวนะครับ ปั๊มเบรกแบบ 4 pot นะครับ ขาจับแบบ Radial Mount นะครับผม สำหรับจานเบรกหน้านะครับ จะอยู่ที่ 320 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของระบบเบรกด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกเดี่ยวนะครับ ปั๊มเบรกแบบ pot เดียวนะครับ จานเบรกด้านหลังนะครับ จะอยู่ที่ 230 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของโซ่นะครับ ก็จะใช้โซ่ 520X Ring นะครับผม น้ำหนักตัวรถนะครับ จะอยู่ที่ 158 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนของความสูงเบาะนะครับ จะอยู่ที่ 824 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของโช้คหน้านะครับ ก็จะเป็นโช้ค Upside Down นะครับ WP นะครับผม ในส่วนของโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คหลังเดี่ยวนะครับ เป็นของ WP เช่นกันนะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางหน้าจะให้มาอยู่ที่ 110/70 ขอบ 17 นะครับ ในส่วนของยางหลังนะครับ จะให้มาอยู่ที่ 150/60 ขอบ 17 นะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ New KTM RC390 คันนี้นะครับ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าครับ ก็พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ